สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้หมอนิดนะคะก็อยู่กับคนไข้คนหนึ่งของหมอนิดนะคะ ที่เคยรักษารากกับหมอนิดไปแล้วเมื่อ 3 ปีก่อน แล้วก็วันนี้มารักษาอีกซี่หนึ่งนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าอยากจะให้คนไข้นะคะ ช่วยแชร์ประสบการณ์นิดนึงค่ะว่าการที่เราเคยเป็นคนที่กลัวหมอฟันมากๆแล้วก็แบบไม่อยากจะมาหาหมอฟันเลย
ครับผม
แต่วันดีคืนดีก็ปวดฟันขึ้นมาแล้วหมอบอกว่าต้องรักษารากเนาะซึ่งทำไปแล้ว2ซี่เนี่ย อยากจะให้แชร์ให้เพื่อนๆฟังว่ารักษารากมันเจ็บไหมคะ
จริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ซี่แรกเลยครับ ก็คือ ตอนที่แรกมาก็ปวดฟันมากๆปวดถึงขนาดนอนไม่ได้แล้วก็ แค่เอาลิ้นไปแตะฟันนี่ก็ปวดละ
โอ้ค่ะ
ครับก็เลยตอนนั้นมาพบคุณหมอคุณหมอก็แนะนำให้รักษารากเพื่อที่จะรักษาฟันธรรมชาติของเราเอาไว้ ผมจริงๆเป็นคนกลัวหมอฟันมากนะครับกลัวมาก ไม่เคยหาหมอฟันมาหลายปี
<laughs> ค่ะ
จนกระทั่งมาหาเมื่อ3 ปีที่แล้ว
อืม
ก็ ฟังคุณหมออธิบายแล้วก็เห็นว่าการมีฟันธรรมชาติมันเป็นประโยชน์กับเราแล้วเราน่าจะใช้มันได้ดีกว่า
อืม
ผมก็เลยตัดสินใจ ต่อสู้กับความกลัวของตัวเอง
อืมเยี่ยมมากเลยค่ะอืม
ก็รักษาไป นะครับจริงๆตอนรักษาก็กลัวนะครับแต่จริงๆคุณหมอก็ดูแลดีคุณหมอก็ช่วยคุยให้เราสบายใจขึ้นนะครับในระหว่างที่ทำก็ หมอก็ฉีดยาชา นะครับซึ่งก็ผมว่าก็ไม่เจ็บเนาะระหว่างทำไม่เจ็บเลยแล้วก็โอเค
อืม
ก็ผ่านมาได้จนกระทั่งผ่านไป3 ปีที่รักษาไปก็ใช้งานได้ดีตลอด
ใช้งานได้ดีเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช้งานได้ดีตลอดนะครับจนกระทั่ง อีกซี่หนึ่งนะครับซึ่งเคยฟันร้าวแล้วก็ครอบฟันเอาไว้มันเริ่มปวดขึ้นมาใหม่
ค่ะ อืม
ก็มาพบว่าต้องมารักษารากอีกครั้งหนึ่ง ใจก็ ใจแป้วเหมือนเดิม
<laughs>
เอาอีกแล้วแต่เราก็เหมือนเราเคยมีประสบการณ์มาแล้วเราก็พอจะรู้แล้วว่ามันจะเป็นยังไง
อ่า
นะครับก็รู้สึกว่าก็ต้องสู้เพราะว่าของเดิมมันใช้ได้ดีแล้วเราไม่ต้องยุ่งยากกับพวก
อืม อืม
ฟันปลอมเลยนะครับ
อืมอืม
ผมก็เลย มั่นใจแล้วก็กลับมาอีกทีหนึ่งก็คุยกับคุณหมอเหมือนเดิมว่าผมกลัวนะคุณหมอก็บอกว่าก็ใจเย็นๆนะครับ
อืม ก็จะมีแอบเอาซาวบาวเอาเพลงมาฟังด้วยนะคะ
ใช่ ผมก็ใช้วิธีการเอาเพลงมาฟังนะครับก็ขออนุญาตแล้วคุณหมออนุญาตผมก็เปิดเพลงฟังไปเรื่อยๆในระหว่างทำนะครับช่วงไหนตื่นเต้นมากก็เปิดเสียงดังหน่อย
<laughs> เออ ค่ะ
สุดท้ายเราก็เรียบร้อยดีครับนะครับก็คิดว่าถามว่ากลัวไหมกลัวแต่ว่าโดยส่วนตัวในกระบวนการผมว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
อืม อืม
นะครับไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดผมคิดว่ามันคุ้มค่ากับการที่เราให้โอกาสฟันตัวเองอะในการที่จะ
ค่ะ อืม
รักษาแล้วก็ใช้งานมัน นะครับ
อืมอืมอันเนี้ยเป็นสิ่งที่หมออ่ะเห็นด้วยมากๆเลยนะคะเพราะว่าจะมีคนไข้หลายๆคนเลยค่ะที่ใส่ฟันปลอมไปแล้วก็กลับมาบ่นนะคะว่าฟันปลอมยังไงก็เคี้ยวไม่เห็นดีเหมือนฟันจริงเลยค่ะหมอแต่ณเวลานั้นน่ะเราย้อนกลับไปเอาฟันที่เราถอนไปแล้วอ่ะเอากลับคืนมาไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนตัดสินใจให้ดีนะคะว่าจะเก็บฟันซี่นี้เอาไว้ด้วยการรักษารากแล้วก็สามารถกลับมาใช้งานได้ดีเหมือนเดิมหรือว่าจะเลือกการถอนฟันไปค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนไม่มากก็น้อยนะคะวันนี้หมอนิดหมอฟันลงจอไปก่อนละค่ะบ๊ายบายขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบฝากกดติดตามนะคะในเพจนะคะหมอฟันลงจอและ subscribe ในช่อง YouTube หมอฟันลงจอค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย